สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทย โดยครูพี่ฝนค่ะ สำหรับวันนี้นั้นครูพี่ฝนจะสอนเรื่องอะไร ไปชมกันเลยค่ะ วันนี้ครูพี่ฝนจะมาสอนเรื่อง ชนิดของคำและหน้าที่ของคำ ชนิดและหน้าที่ของคำในภาษาไทย คำในภาษาไทยที่ใช้ในการสื่อสารทุกวันนี้ แบ่งได้เป็น เจ็ด ชนิด ซึ่งคำแต่ละชนิดก็มีหน้าที่แตกต่างกันไป หนึ่ง คำนาม เป็นคำที่ใช้เรียกคน สัตว์ พืช สิ่งของ สถานที่ สภาพกิริยาอาการ และความรู้สึกนึกคิดต่างๆ รวมทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต แบ่งออกเป็น ห้า ประเภท หนึ่ง คำนามสามัญ หรือสามัญนาม สอง คำนามวิสามัญ หรือวิสามานยนาม สาม คำนามบอกลักษณะ หรือลักษณนาม สี่ คำนามบอกหมวดหมู่ หรือสมุหนาม ห้า คำนามบอกอาการ หรืออาการนาม หนึ่ง คำนามสามัญ หรือสามัญนาม เป็นคำที่ใช้เรียกชื่อทั่วไป เช่น มะม่วง ดินสอ บ้าน พ่อ เป็นต้น สอง คำนามวิสามัญ หรือวิสามานยนาม เป็นคำที่ใช้เรียกเป็นชื่อเฉพาะของบุคคล สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ เช่น วัดพระศรีรัตนศาสดาราม สุนทรภู่ เด็กชายปัญญา เป็นต้น สาม คำนามบอกลักษณะ หรือลักษณนาม เป็นคำที่ใช้บอกลักษณะรูป หรือขนาดของคำนามสามัญ เช่น คน เล่ม ชิ้น ตัว อัน แท่ง เป็นต้น สี่ คำนามบอกหมวดหมู่ หรือสมุหนาม เป็นคำที่ใช้บอกหมวดหมู่ของคำนามสามัญ เช่น กลุ่ม หมู่ กอง ฝูง เป็นต้น ห้า คำบอกอาการหรืออาการนาม เป็นคำนามที่แสดงอาการ มีคำว่า การ หรือความนำหน้า เช่น การพูด การอ่าน ความดี ความรัก เป็นต้น คำนามมีหน้าที่ในประโยคดังนี้ หนึ่ง เป็นประธานของประโยค ตัวอย่าง แมวจับหนู ความสามัคคีคือพลัง ยายสวมเสื้อสีม่วง สอง เป็นกรรมของประโยค ตัวอย่าง นักเรียนไปโรงเรียน แม่ทำแกงเขียวหวานไก่ ปัญญาอ่านหนังสือ สาม เป็นส่วนขยายคำต่างๆ ให้ประโยคได้ใจความสมบูรณ์ ตัวอย่าง สันติและเพื่อนๆ เตรียมจัดงานวันสุนทรภู่ วันสุนทรภู่ ขยายคำว่างาน พลายงามเดินทางไปบ้านนางทองประศรี นางทองประศรี ขยายคำว่าบ้าน ทวิดาอ่านวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน เรื่องขุนช้างขุนแผน ขยายคำว่าวรรณคดี สอง คำสรรพนาม เป็นคำที่ใช้แทนคำนาม แบ่งเป็นห้าประเภท ดังนี้ หนึ่ง คำสรรพนามแทนบุคคล หรือบุรุษสรรพนาม เป็นคำสรรพนามใช้แทนผู้พูด ผู้ฟัง และผู้ที่ถูกกล่าวถึง เช่น กระผม ผม ข้าพเจ้า ฉัน และอื่นๆ แทนผู้พูด คุณ เธอ ท่าน และอื่นๆ แทนผู้พูด เขา ท่าน และอื่นๆ แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึง สอง คำสรรพนามชี้เฉพาะ หรือนิยมสรรพนาม เป็นคำสรรพนามบอกความหมายเฉพาะเจาะจง เช่น นั่น นี่ โน่น เป็นต้น สาม คำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะ หรืออนิยมสรรพนาม เป็นคำสรรพนามที่มีความหมายทั่วๆไป ไม่เฉพาะเจาะจง เช่น ใคร อะไร เป็นต้น สี่ คำสรรพนามถาม หรือติดฉาสรรพนาม เป็นคำสรรพนามที่ใช้เป็นคำถาม เช่น อะไร ไหน ใคร เป็นต้น ห้า คำสรรพนามแยกฝ่าย หรือวิภาคสรรพนาม เป็นคำสรรพนามที่ใช้เพื่อแยกคำนามออกเป็นส่วนๆ ได้แก่คำว่า บ้าง ต่าง กัน คำสรรพนามมีหน้าที่ในประโยค ดังนี้ หนึ่ง เป็นประธานของประโยค ตัวอย่าง เขาอาสาเป็นผู้นำเพื่อนๆชั้นป หก ทำกิจกรรมวันสุนทรภู่ นั่นคือโรงเรียนที่สันติและปัญญาเรียนอยู่ สอง เป็นกรรมของประโยค ตัวอย่าง โปรดนำหนังสือมาคืนฉันวันนี้ ใครอ่านวรรณคดีให้พวกเขาฟัง สาม เป็นส่วนขยายประธาน ตัวอย่าง คุณพ่อท่านเป็นคนจริงจัง ท่านขยายคุณพ่อ หลวงลุงท่านกำลังเทศน์ให้คนที่มาทำบุญฟัง ท่านขยายหลวงลุง สี่ เป็นส่วนเติมเต็มของกริยา เป็น เหมือน คล้าย เท่า คือ ตัวอย่าง เธอคือใคร แมวตัวนั้นเป็นอะไร ห้า เป็นตัวเชื่อมประโยคเข้าด้วยกัน ตัวอย่าง ฉันชอบบ้านสีฟ้าที่อยู่ใกล้น้ำตก เชื่อมประโยค ฉันชอบบ้านสีฟ้า และบ้านสีฟ้าอยู่ใกล้น้ำตก ทวิดาเป็นนักเรียนชั้นป หกทับหนึ่ง ซึ่งเคยได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดอ่านทำนองเสนาะ เชื่อมประโยค ทวิดาเป็นนักเรียนชั้นป หกทับหนึ่ง และทวิดาเคยได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดอ่านทำนองเสนาะ สาม คำกริยา เป็นคำที่แสดงอาการ หรือการกระทำของคำนาม หรือคำสรรพนาม เพื่อให้รู้ว่าคำนามหรือคำสรรพนามนั้นๆ ทำอะไร หรือเป็นอะไร แบ่งเป็นสี่ประเภท ดังนี้ หนึ่ง อรัมกริยา เป็นคำกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารับก็ได้ใจความสมบูรณ์ ตัวอย่าง ฝนตก ดินถล่มที่จังหวัดพังงา นักกีฬาวิ่งรอบสนาม สอง สกรรมกริยา เป็นคำกริยาที่ต้องมีกรรมมารับ จึงจะทำให้ประโยคสมบูรณ์ ตัวอย่าง วาทีซื้อน้ำผลไม้ คุณแม่ปรุงอาหาร พลายงามไปหาย่าที่จังหวัดกาญจนบุรี สาม วิตถกริยา เป็นคำกริยาที่ต้องมีคำนาม หรือคำสรรพนาม ซึ่งทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็มตามหลังเสมอ ได้แก่คำว่า เหมือน เป็น คือ ตัวอย่าง พลายงามเหมือนขุนแผน นางทองประศรีเป็นย่าของพลายงาม สี่ กริยานุเคราะห์ หรือกริยาช่วย เป็นคำกริยาที่ทำหน้าที่ช่วยกริยาอื่นให้มีความหมายชัดเจนยิ่งขึ้น ได้แก่คำว่า จะ อาจ ต้อง ควร จง ตัวอย่าง ฝนอาจตกหนัก ฉันจะไปหาเธอ คำกริยา มีหน้าที่ในประโยคดังนี้ หนึ่ง เป็นภาคแสดงของประโยค ตัวอย่าง ทวิดาขับเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนกำเนิดพลายงาม พลายงามเดินทางไปหาย่า สอง ขยายคำนาม ตัวอย่าง วันเสาร์นี้คือวันออกเดินทาง ออกเดินทาง ขยายวัน เจ้าภาพคิดรายการอาหารเลี้ยงแขก เลี้ยงแขก ขยายอาหาร สาม ขยายคำกริยาด้วยกัน ตัวอย่าง สันติเดินเล่นตอนเช้า เล่น ขยายเดิน เธอนั่งมองท้องฟ้าอยู่คนเดียว มอง ขยายนั่ง สี่ คำวิเศษณ์ เป็นคำที่ทำหน้าที่ขยายคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา หรือขยายคำวิเศษด้วยกัน เพื่อให้เนื้อความชัดเจนขึ้น คำวิเศษมักอยู่หลังคำที่นำมาขยาย ตัวอย่าง ตำรวจคนนั้นเป็นคนเก่ง คนนั้น ขยายคำนาม ตำรวจ เก่ง ขยายคำนาม คน ไข่สดอยู่ในตะกร้า สด ขยายคำนาม ไข่ เราทั้งหมดต้องร่วมมือกัน ทั้งหมด ขยายคำสรรพนาม เรา เธอเองเป็นคนอาสาจัดป้ายนิเทศ เอง ขยายคำสรรพนาม เธอ ปีนี้ฝนตกน้อย น้อย ขยายคำกริยาตก ทวิดาขับเสภาไพเราะ ไพเราะ ขยายคำกริยาขับเสภา การอ่านหนังสือมีประโยชน์มากจริงๆ จริงๆ ขยายคำวิเศษณ์ มาก พายุพัดแรงมาก มาก
แก
ขยายคำวิเศษณ์ แรง ห้า คำบุพบท เป็นคำที่อยู่ข้างหน้าคำนาม หรือคำสรรพนาม ทำหน้าที่แสดงความสัมพันธ์กับคำนาม หรือคำสรรพนามในประโยค เช่น สันติและปัญญานั่งอ่านหนังสือด้วยกัน ลูกๆนั่งอยู่ระหว่างพ่อกับแม่ คำบุพบทมีหน้าที่ในประโยค ดังนี้ หนึ่ง แสดงศักดิ์ของประธานและกรรม ตัวอย่าง ประชาชนถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พ่อแม่ทำงานเพื่อลูก สอง แสดงความเป็นเจ้าของ ตัวอย่าง เมืองไทยเป็นเมืองแห่งความฝันของนักท่องเที่ยว โครงการนี้เป็นโครงการในพระบรมราชูปถัมภ์ สาม บอกสถานที่และบอกเวลา ตัวอย่าง เธอมาถึงเมื่อเช้า น้องนอนอยู่บนบ้าน ฉันนอนตั้งแต่หัวค่ำ มีร้านอาหารอยู่ใกล้ปากซอย สี่ แสดงความเกี่ยวเนื่องกัน หรือแสดงอาการร่วมกัน ตัวอย่าง เขาไปด้วยกัน ฉันเห็นมากับตาของฉันเอง แพทย์ทำงานหนักเพื่อคนไข้ หก คำสันธาน เป็นคำที่ใช้เชื่อมประโยคกับประโยค หรือเชื่อมคำกับคำให้เกี่ยวเนื่องกัน สัมพันธ์กัน ในลักษณะต่างๆ เช่น ใจความคล้อยตามกัน เป็นเหตุเป็นผลกัน ขัดแย้ง หรือให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ตัวอย่างประโยค เช่น พอคุณครูเข้ามาในห้อง นักเรียนก็เลิกคุยกัน คำสันธานคือคำว่า พอ จุดๆๆ ก็ ใจความคล้อยตามกัน ฉันชอบองุ่น แต่เธอชอบมังคุด คำสันธาน คำว่าแต่ ใจความขัดแย้งกัน เพราะเขาตั้งใจเรียน จึงเข้าใจสิ่งที่คุณครูสอน คำสันธาน คำว่า เพราะ จุดๆๆ จึง ใจความเป็นเหตุเป็นผลกัน น้องจะสวมเสื้อสีเหลืองหรือสีฟ้า คำสันธาน คำว่าหรือ ใจความเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง คำสันธานมีหน้าที่ในประโยคดังนี้ หนึ่ง เชื่อมคำกับคำ ตัวอย่าง ฉันกับเธอชอบกินไก่ทอด เชื่อมคำ ฉัน และเธอ แม่ซื้อผลไม้และขนม เชื่อมคำ ผลไม้ และขนม สอง เชื่อมประโยคกับประโยค ตัวอย่าง เขามาหาเธอหรือมาหาฉัน เชื่อมประโยค เขามาหาเธอ และเขามาหาฉัน ฉันไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะไม่สบาย เชื่อมประโยค ฉันไม่ได้ไปโรงเรียนและไม่สบาย เจ็ด คำอุทาน เป็นคำที่ใช้เพื่อแสดงอารมณ์ หรือความรู้สึกของผู้พูด และผู้เขียน เช่น ตกใจ ดีใจ เสียใจ โล่งใจ สงสาร สงสัย เป็นต้น ซึ่งคำอุทานมักไม่มีความหมายตามถ้อยคำ และไม่จัดเป็นส่วนหนึ่งของประโยค เป็นเพียงคำเสริมในการพูดหรือเขียนเท่านั้น เช่น เอ๊ะ อะไรน่ะ โอ๊ย เจ็บจังเลย ผู้หลักผู้ใหญ่พูดอะไรก็ควรรับฟัง คำอุทานมีหน้าที่ในประโยคดังนี้ หนึ่ง แสดงอารมณ์หรือความรู้สึกต่างๆ ตัวอย่าง เอ๊ะ ใครมา แสดงความสงสัย ไชโย แสดงความดีใจ โอ๊ย แสดงอาการเจ็บปวด สอง เน้นความหมายของคำอื่นให้ชัดเจนยิ่งขึ้น และเสริมให้เกิดเป็นคำที่สละสลวยขึ้น เรียกว่าคำอุทานเสริมบท ตัวอย่าง ไปวัดไปวา เน้นคำว่าไปวัด น้องร้องไห้ไม่ลืมหูลืมตา เน้นคำว่าร้องไห้ มือไม้เลอะเทอะ เน้นคำว่ามือ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ วันนี้ก็ได้เรียนไปแล้วในเรื่องของชนิดของคำทั้งเจ็ดชนิด อย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ